เป็นที่ทราบกันแล้วว่าหลังจากพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกประชุมหน่วยขึ้นตรงระดับผบ.พันขึ้นไปเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมา ก็มีปรากฏประกาศ ห้าได้เจ็ดไม่ติดทั่วเขตทหารในสังกัดกองทัพบก กำลังพลของกองทัพบกจะได้กระจ่างว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้ แต่อดสงสัยไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมผบ.ทบ.ต้องสั่งตอกย้ำกฎเหล็ก กฎเหล็กนี้มีมานานแล้วแต่ไม่ค่อยมีประโยชน์ในทางปฏิบัติเพราะไม่เคยสกัดดาวรุ่งของกองทัพบกแต่ละรุ่นที่ทะยานออกจากกรมกองไปสู่ถนนการเมือง กรมกำลังพลทหารชี้แจงว่าการประกาศกฎ ห้าได้เจ็ดไม่ อ้างอิงจากข้อบังคับกระทรวงกลาโหมว่าด้วยข้าราชการกระทรวงกลาโหมกับการเมืองพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า และอ้างอิงตามคำสั่งกองทัพบกที่ สามแปดแปดทับสองห้าหกสาม ลงวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่องแนวทางดำเนินการต่อกำลังพลที่กระทำผิดซึ่งจะถูกดำเนินการตามประมวลกฎหมายอาญาทหารมาตรา สิบเอ็ด สามสิบสอง และ สามสิบสาม แน่นอนว่าอาญาทหารใช้ลงโทษกับทหาร ส่วนอาญาแผ่นดินใช้ลงโทษกับคนทั่วไปทั้งแผ่นดิน เพื่อที่จะคงความเป็นทหารเอาไว้ให้มั่นคงสถาพร ทหารจะต้องมีวินัยตามแบบฉบับของทหาร เจ็ดไม่หรือข้อห้ามกระทำของกำลังพลที่กองทัพบกประกาศตอกย้ำต้องนับให้เป็นคุณต่อบ้านเมืองและต่อกองทัพ หนึ่ง ไม่กระทำการใดๆที่ส่อเสียด พาดพิง ล้อเลียนสถาบัน รัฐบาล และผู้บังคับบัญชา สอง ไม่แต่งเครื่องแบบหรือชุดอื่นใด รวมถึงใช้ตราสัญลักษณ์ที่สื่อถึงความเป็นทหาร แล้วไปร่วมประชุมกับพรรคการเมือง หรือร่วมชุมนุมทางการเมือง สาม ไม่ประดับเครื่องหมายหรือเครื่องแบบของพรรคการเมืองเข้าไปในสถานที่ราชการ สี่ ไม่บังคับผู้ใต้บังคับบัญชาให้เป็นสมาชิกพรรคการเมือง และไม่กระทำการในทางให้คุณหรือให้โทษ ห้า ไม่แทรกแซงในทางการเมือง หรือใช้การเมืองเป็นเครื่องมือทำกิจการต่างๆ หก ไม่แสดงออกโดยตรงหรือโดยปริยายช่วยเหลือสนับสนุนผู้สมัครรับเลือกตั้งในระยะเวลาที่มีการสมัครรับเลือกตั้ง และ เจ็ด ไม่โพสต์ข้อความทางการเมืองในเวลาราชการ ในสถานที่ราชการ ใช้คอมพิวเตอร์ของราชการ รวมถึงใช้ account ของราชการร่วมกิจกรรมทางการเมืองบนสื่อออนไลน์ ขอปรบมือให้คนที่เป็นต้นคิดกับผบ.ทบ.ที่สั่งการ แต่กว่าครึ่งศตวรรษที่ผ่านมาประจักษ์ชัดหรือไม่ว่าทั้งอาญาทหารและอาญาแผ่นดิน สิ้นความหมายทันทีที่ผู้บังคับบัญชาสั่งเคลื่อนพลเคลื่อนอาวุธยุทโธปกรณ์เข้าก่อรัฐประหาร
ดูจบแล้วนะครับ หากชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ แล้วอยากให้เราผลิตคลิปที่มีคุณภาพแบบนี้ต่อไปนะครับ ร่วมสนับสนุนเราโดยการสมัครเป็นสมาชิก YouTube มติชนทีวีครับ การเมืองเป็นของทุกคน ประชาธิปไตยเป็นของทุกคน YouTube มติชนทีวีเป็นของทุกคนครับ